เจอแบบนี้ที่ไหน จะเก็บไว้หรือถอนทิ้ง คลิปนี้มีคำตอบให้จ้ะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะเล่าถึงชบาป่า
โอ้ บานสะพรั่งเต็มต้นจ้ะ อะไร ชบาป่า อู้ บางคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชริมทาง แต่ว่าดอกสวยมาก
การบานหรือไม่บานของชบาป่าเนี่ย ขึ้นอยู่กับแสงแดดจ้ะทุกคน วันนี้นี่ช่วงประมาณตอนนี้อยู่ในเวลาประมาณบ่าย 2 โมงจ้ะ แล้วทุกคนดูปกติถ้ามีแดดเขาก็จะยังบานอยู่ โอ้ เนี่ยจ้ะ คือบรรยากาศเป็นประมาณนี้ ฝนก็จะปรอยๆ ดูลักษณะท้องฟ้านะทุกคน ฝนก็จะปรอยๆจ้ะ พอบรรยากาศเป็นแบบนี้นี่ มีผลต่อการบานของชบาป่าพอสมควร แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ สวยสวยจ้ะ สวย ก็สวยไปอีกแบบ เพียงแต่ว่าถ้าบานเนี่ยดอกเขาจะค่อนข้างจะสวยสดใสกว่านี้ ทีนี้มายามเช้าตรู่จ้ะ ก็ดอกจะยังไม่บานเต็มที่ เพราะว่าแสงแดดยังไม่ได้จัดมากจ้ะถามว่าบานสวยไหม บานสวย พอเริ่มเห็นแสงสว่างก็คือเห็นแสงแดดปุ๊บดอกก็จะเริ่มบานแบบนี้จ้ะ สวยงามมากๆ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วชบาป่าหรือว่าขี้ครอกแล้วก็จะมีอีกหลายๆชื่อ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปจ้ะว่าแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเขาเรียกชื่ออะไรบ้าง สวยงามทุกคน สวยงามสวยงาม ขึ้นอยู่ตามชายป่าชายทุ่งทั่วไปจ้ะ คลิปนี้เราจะถ่ายรอบๆบ้าน รอบๆทุ่งของเราแล้วก็ถ่ายหลายช่วงเวลาด้วยจ้ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเราใส่เสื้อคนละสี เพราะต้องการจัดระเบียบให้ทุกคนเห็นว่าถ้าถ่ายในช่วงเวลานี้ เราจะได้สีสันประมาณไหนถ่ายช่วงไหนเป็นแบบไหนประมาณนี้จ้ะทุกคน เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่า ถ้าเฮาพ้ออยู่รอบๆบ้านเฮา เราจะถอนทิ้งไหม เพราะว่าขี้ครอกหรือชบาป่าเนี่ยจ้ะเป็นพืชล้มลุกอยู่แล้ว ถึงเวลาเขาก็จะเฉาแล้วก็โรยรา แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการให้เขามีเยอะในปีถัดไป แต่เราก็อยากเก็บไว้ เพราะว่าเราชอบดอก เราต้องการชมความสวยงามของดอก ชบาป่าเนี่ย ถ้าเราแต่งกิ่งเราก็จะได้ทรงพุ่ม แต่ถ้าเราปล่อยเป็นธรรมชาติ ความสูงนี่ โอ้ 50 เซนถึง 2 เมตรเลยล่ะจ้า แบบที่บ้านนี่ก็คือเราปล่อยให้เป็นธรรมชาติ พอดอกเขาโรย เราก็ค่อยตัดทิ้ง เพราะว่าเมล็ดเนี่ยเขาจะหล่นลงอยู่แล้ว
พอปีหน้าได้ความชุ่มชื้นจากสายฝน เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่จ้ะ เพราะว่าขี้ครอกหรือชบาป่าเนี่ยถือว่าเป็นพืชล้มลุก เกิดง่ายทนต่อทุกสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือว่าแล้ง ทีนี้นอกจากความสวยงามแล้ว ชบาป่ามีคุณค่าทางสมุนไพรด้วย ก็ถือว่าคลิปนี้นี่นอกจากนำความสวยงามมาให้ทุกคนได้ชม เป็นการแนะนำชนิด เป็นการแนะนำพืชให้ทุกคนได้รู้จักด้วย เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้ก็ได้ ส่วนคุณประโยชน์ด้านสมุนไพรนั้น ขี้ครอกหรือชบาป่า มีคุณค่าทางสมุนไพรด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการนำไปใช้ประโยชน์ในด้านสมุนไพร ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรโดยเฉพาะจ้ะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่าเกิดโทษ คือเจ้าของคลิปนี้ชอบมากจ้ะเพราะว่าชอบความสวยงาม ชอบความที่ดอกเล็กๆแต่เวลาเขาบานสะพรั่งเนี่ย เราจะเห็นสีชมพูเต็มต้นเลย แล้วดอกเขาเนี่ย จะบานเป็นงวดๆนะพอชุดหนึ่งโรยไปชุดใหม่ก็จะบานขึ้นมาต่อจ้ะ จะเห็นว่าผู้ถ่ายทำค่อนข้างจะชอบมาก ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนเห็นแทบจะ หลากหลายช่วงเวลาเลย เช่น ถ้าไม่มีแดด ดอกจะบานไหม แล้วถ้าได้แดดในช่วงเช้าบานแค่ไหน แล้วถ้าแดดจัด บานเต็มที่แค่ไหน ก็จะถ่ายทำมาให้ทุกคนเห็น เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะมองแค่ว่าคือความจำเป็นในการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันจ้ะ ชมไปเห็นเขา รับซื้อเมล็ดชบาป่าด้วยนะทุกคน มีทั้งคนซื้อแล้วก็ คนจำหน่าย พอเราไปเห็นแบบนั้นแสดงว่าการนำไปใช้งานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ผู้ถ่ายทำเนี่ย <laughs> เป็นคนที่ ชอบความสวยงามเป็นหลักจ้ะ ไม่เน้นเรื่องสมุนไพร ก็เลยอาจจะ เห็นถ่ายหลายๆวันสักนิดนึง คือสวยมาก แต่ว่าข้อเสียของชบาป่าก็คือใบเขาจะมีขนอ่อนๆ ขนเล็กๆ ทั้งใบทั้งลำต้นจ้ะ ถ้าเราไปสัมผัสใกล้ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าระคายเคืองผิวหนังบ้าง แล้วถ้าไปเกิดในแปลงเพาะปลูกก็ธรรมดาเลยจ้ะ ก็ต้องถอนทิ้งนั่นแหละ เพราะถือว่าเป็นวัชพืช เพราะฉะนั้นเนี่ยชบาป่าเนี่ยจะเก็บไว้หรือถอนทิ้ง สุดแท้แต่ประโยชน์การใช้งานของแต่ละคน เพราะว่าถ้าอยู่ในแวดวงสมุนไพรก็ถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าค่อนข้างมาก แต่ถ้าไปเกิดอยู่ในกลุ่มของที่ทำการเกษตร ก็ถือว่าเป็นวัชพืช แต่รอบบ้านรอบทุ่งของเราเนี่ยจ้ะที่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมนี่คือเรายังไม่ตัดทิ้ง แล้วเขาไม่ได้เกิดในแปลงเกษตร ไม่รบกวนพืชที่เราเพาะปลูก เราก็เก็บเอาไว้เพื่อชมความสวยงามของดอก พลบค่ำเราไปดูกันจ้ะว่าชบาป่าจะหุบหรือจะบาน สรุปแล้วชบาป่าจะบานเต็มที่เมื่อได้รับแสงแดดจ้ะ นี่คือเช้าตรู่ของช่วงปลายฝนต้นหนาวจ้ะกำลังก้าวย่างเข้าสู่ฤดูหนาว เป็นช่วงปลายของ ฤดูฝนแล้ว บรรยากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย ดอกชบาป่าหรือว่าขี้ครอก บานสะพรั่งสวยเต็มต้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า